ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผมเองหน้า BangDul ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาดูวิธีว่าเขาจะเปิดเปิดกันยังไงนะว่าเหมือนกับที่บ้านเราหรือเปล่าสามจังหวัดนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วโอเคเดี๋ยวเราเราเข้าในตลาดกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงโอเควันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะว่ามันเหมือนกับสามจังหวัดบ้านเราหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวไปกันเลย ก็นะครับมาตรการของที่นี่มันจะมันจะเข้มกว่ายะลานะเพราะว่าตอนนี้ยะลาผมไม่รู้เหมือนกันว่ามาตรการมันยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้คือที่นี่จะมีการอะไรสวมแมสทุกคนแล้วก็จะอะไรนะงดให้เด็กให้เดินทางมาในตลาดนะครับโอเคถ้าเราสังเกตดูอ่ะคนในตลาดจะไม่มีเป็นเด็กนะไม่ค่อยมีเลยเป็นเด็กเพราะเขางดแล้วไม่ให้เด็กเข้ามาในตลาดนะครับ
ตัดอย่างเดียวสองขีดนี่
โอเคเราซื้อกับข้าวเสร็จแล้วนะเมื่อกี้เราได้เอากับข้าวแล้วแล้วก็ตอนนี้เราจะไปดูขนมกันนะว่ามีขนมอะไรบ้างแต่ว่าเนี่ยถ้าสังเกตดูมันไม่รู้มันเหมือนกับที่ยะลาหรือเปล่าขนมที่นี่มันอาจจะไม่เหมือนกันกับที่ยะลานะ ถ้าดูกัน นี่ก็จะมีขนมเค้กแบบนี้ขนมเค้กแล้วก็เป็นแกงแต่ว่าแกง
นี่แกงเนื้อจ้ะ
ยังไงอ่ะ
เกียร์ไม่ได้แล้วป๋า พอเกียร์เกียร์เนื้อหลุดเลย
มันจะออกแบบแกงแบบภาคใต้ทุกคนเข้าใจไหมแต่ว่าบางแกงเนี่ยผมไม่รู้จักนะและคือแบบบางครั้งผมก็ไม่ได้ไปตลาดบ่อยด้วยไงผมเลยไม่รู้จักชื่อแกงแต่ว่ารู้จักแบบหน้าตาไงก็รู้จักนะแต่ว่าชื่อแกงไม่รู้จักมีคนก็ดูเลยมีอะไรบ้างเนี่ย
ลูกตาลเชื่อมค่ะ มาได้จ้า
ครับ
น้องพอดีน้องก็จะส่งวิดีโออะ
ต่อเนื่องนะครับใส่หนึ่งนะครับ
ต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ใช่ เนี่ยทุกคนก็ดูนะครับแต่ว่าจะบอกว่ามันไม่เหมือนกับที่นั่นอ่ะไม่เหมือนกับที่ยะลา ถ้าสังเกตดูเมื่อกี้มันอะไรละขนมหวานมันมีเหมือนกับที่ยะลาแต่ว่าอะไรนะของบางอย่างมันก็ไม่มีนะอย่างเช่นอะไรนะ ตุปะบางเกาะเขารู้จักไหม เออพี่รู้จักตุปะบางเกาะไหมครับ บางเกาะรู้จักไหม <laughs> ตุปะบางเกาะรู้จักไหมครับตุปะบางเกาะ เขาเรียกว่าตุปะบางเกาะรู้จักไหมครับ
อ๋อ
รู้จักไม่มีที่นี่นะไม่มี นะครับผมถามที่นี่เขาบอกไม่มีนะบางเกาะมันมีขนมหลายอย่างนะที่เป็นขนมหวานแต่ว่าที่นี่จะไม่มีขายนะครับ เป็นอะไรครับ นกกระทาหมุน นกกระทาหมุนยะลาก็ไม่มีแบบนี้นะครับผมดูดูแล้วยะลาไม่มีเหมือนกันนกกระทาหมุนนกหมุนอะไรแบบนี้คือไม่มีเลยนะแต่ถามว่ากล้าไหมอันนี้ผมไม่ลองดีกว่า ครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าตรงนี้มันเป็นตลาดแบบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับมันไม่เหมือนกับที่บ้านที่สามจังหวัดนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเป็นชุมชนมุสลิมแต่ว่าจะเป็นส่วนที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมาไปเอาน้ำแข็งก็ได้นะเออตรงนี้ นะครับก็มันจะมีแบบตลาดที่นี่เป็นที่ที่เดียวนะของชุมชนซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมเพิ่งมาไงที่นี่ก็อยู่ที่อะไรนะตำบลกำพวนจังหวัดระนองนะครับแล้วก็ นั่นแหละเป็นตลาดอันเดียวเลยคือแบบมันจะขายรวมทุกอย่างไม่ไม่ว่าจะเป็น ของหวานของข้าวกับข้าวหรือว่าผักต่างๆอะไรของสดอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับมันคือที่เดียวเป็นจะมันจะรวมกันเลยไม่เหมือนกับที่บ้านเรานะมันแบบจะขายแบบเรียงรายตามริมถนนเนี่ยมันจะขายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมนั่นแหละก็มันไม่เหมือนกันเนาะกับที่นี่ก็ นะครับมันจะรวมอยู่ที่เดียวแล้วก็ขายที่เดียวไปเลยโอเค เนี่ยเรามาแวะซื้อขนมขนมถังแตกนะทุกคน ใช่ป่าวะได้ถูกป่ะเออ แวะซื้อตรงนี้เป็นตลาดนะบอกได้ว่าเป็นชุมชนแบบเล็กๆตรงนี้ไม่มีของขายมากนะครับ เนี่ยมีแค่นี้เองนะร้านแค่นี้เองที่เหลือไม่มีแล้ว